สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Modern Law Academy อีกครั้งนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาอธิบายสิทธิ์ของผู้เอาประกันวินาศภัย สิทธิ์ของผู้เอาประกันวินาศภัยมีอยู่ด้วยกัน 5 ประการนะคะ คือ 1. บอกเลิกสัญญาประกันภัย 2. ได้ลดเบี้ยประกันภัย 3. ได้ลดจำนวนเงินซึ่งเอาประกันภัย 4. เรียกให้ผู้รับประกันภัยหาประกันภัย 5. เรียกให้ใช้ค่าสินไหมทดแทน 1. บอกเลิกสัญญาประกันภัย ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 872 บัญญัติว่าก่อนเริ่มเสี่ยงภัยผู้เอาประกันภัยจะบอกเลิกสัญญาเสียก่อนก็ได้ แต่ผู้รับประกันภัยชอบที่จะได้เบี้ยประกันภัยกึ่งจำนวน มาตรานี้ให้สิทธิผู้เอาประกันภัยที่จะบอกเลิกสัญญาประกันภัยที่ได้ทำกันไว้แล้ว แต่ต้องชำระเบี้ยประกันภัยครึ่งหนึ่งของจำนวนที่ตกลงกันไว้ และบอกเลิกสัญญานี้จะต้องกระทำก่อนเริ่มเสี่ยงภัย คำว่าก่อนเริ่มเสี่ยงภัยนี้จะต้องพิจารณาทางด้านของผู้รับประกันภัยว่าได้เริ่มเข้ามารับเสี่ยงภัยตามที่ตกลงทำสัญญาไว้แล้วหรือยัง หากเริ่มเข้ามารับเสี่ยงภัยแล้วก็จะบอกเลิกสัญญาไม่ได้ แต่ถ้ายังไม่ได้เริ่มเสี่ยงภัย ผู้เอาประกันภัยจะบอกเลิกสัญญาได้ 2. ได้ลดเบี้ยปรับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 864 บัญญัติว่าเมื่อคู่สัญญาประกันภัยยกเอาภัยใดโดยเฉพาะขึ้นเป็นข้อพิจารณาในการวางกำหนดจำนวนเบี้ยประกันภัย และภัยเช่นนั้นสิ้นไปหามีไม่ ท่านว่าภายหน้าแต่นั้นผู้เอาประกันภัยชอบที่จะได้ลดเบี้ยประกันภัยตกลงตามส่วน การลดเบี้ยประกันภัยตามส่วนตามมาตรา 864 นี้ใช้สำหรับกรณีที่สัญญาประกันภัยได้ตกลงทำกันขึ้นยกเอาภัยบางอย่างขึ้นเป็นหลักในการพิจารณากำหนดเบี้ยประกันภัย แล้วต่อมาภัยนั้นหมดลงไป แต่การเสี่ยงภัยโดยปกติยังคงมีอยู่ ตัวอย่างเช่น การเอาประกันวินาศภัยที่แน่นอนว่าการเสี่ยงภัยในกรณีรถแข่งย่อมต้องสูงกว่ารถยนต์นั่งธรรมดา เบี้ยประกันภัยก็จะต้องมีจำนวนสูงกว่าที่เรียกเก็บสำหรับรถนั่งธรรมดา ต่อมาผู้เอาประกันภัยได้เลิกใช้รถยนต์คันดังกล่าวสำหรับแข่งขัน และคงใช้เป็นรถยนต์นั่งธรรมดา ภัยที่อาจจะเกิดขึ้นจากการแข่งย่อมจะหมดไป คงเหลือการเสี่ยงภัยในกรณีปกติในฐานะเป็นรถยนต์ธรรมดา ดังนี้ผู้เอาประกันภัยควรได้ลดอัตราเบี้ยประกันภัยลงมาตามส่วนโดยถือเอาวันที่ภัยนั้นหมดสิ้นไป เป็นวันตั้งต้นคำนวณเบี้ยประกันภัยในอัตราใหม่ ทั้งนี้กฎหมายใช้คำว่าภายหน้าแต่นั้นไปจึงมีผลให้ลดอัตราเบี้ยประกันภัยเฉพาะในตอนหลังจากภัยหมดสิ้นไปแล้ว 3. ได้ลดจำนวนเงินซึ่งเอาประกันภัย ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 873 บัญญัติว่าถ้าในระหว่างอายุสัญญาประกันภัยนั้น มูลประกันภัยได้ลดน้อยถอยลงไปหนักไซร้ ท่านว่าผู้เอาประกันภัยชอบที่จะได้ลดจำนวนเงินซึ่งเอาประกันภัยไว้ และลดจำนวนเบี้ยเงินประกันภัย การลดจำนวนเบี้ยประกันภัยนั้นให้เป็นผลต่อในอนาคต ในกรณีที่มูลประกันภัยมีราคาสูงขึ้น ถ้าผู้เอาประกันภัยประสงค์จะเอาประกันภัยเพิ่มในส่วนที่มีราคาสูงขึ้น ก็อาจทำความตกลงกับผู้รับประกันภัยเพื่อขอทำสัญญาประกันภัยเพิ่มได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีกฎหมายระบุไว้เป็นพิเศษแต่อย่างใด แต่ในกรณีที่มูลประกันภัยมีราคาต่ำลง หรือ ตามกฎหมายเรียกว่าลดน้อยถอยลงนั้น โดยมีมาตรา 877 กำหนดให้ผู้รับประกันภัยใช้ค่าสินไหมทดแทนให้เฉพาะเพื่อจำนวนวินาศภัยอันแท้จริงเท่านั้น ดังนั้นในกรณีที่มูลประกันภัยลดน้อยถอยลงเช่น เอาประกันภัยบ้านไว้เต็มราคาเป็นจำนวน 300,000 บาท แต่ต่อมารื้อบ้านบางส่วนออก คงเหลือราคาเพียง 200,000 บาท หากบ้านนั้นเกิดวินาศภัยขึ้น ผู้รับประกันภัยก็มีหน้าที่ต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนให้เป็นจำนวนเงิน 200,000 บาท ตามราคาบ้านที่แท้จริงในขณะที่เกิดวินาศภัย จะเห็นได้ว่าทำให้เกิดความไม่เป็นธรรมแก่ผู้เอาประกันภัย เพราะผู้เอาประกันภัยต้องจ่ายเบี้ยประกันภัยให้แก่ผู้รับประกันภัย ตามอัตราของจำนวนเงินที่เอาประกันภัยไว้ 300,000 บาท แต่เวลาเกิดวินาศภัยกลับจะได้เงินค่าสินไหมทดแทนเพียง 200,000 บาทเท่านั้น ดังนั้นมาตรา 873 จึงบัญญัติขึ้นเพื่อแก้ไขความไม่เป็นธรรมในข้อนี้ ให้สิทธิแก่ผู้เอาประกันภัย ที่จะขอลดจำนวนเงินที่เอาประกันภัยไว้ให้เหลือเพียงเท่าราคาของมูลประกันภัยที่ลดน้อยถอยลงนั้น พร้อมกับลดจำนวนเงินประกันภัยที่จะต้องชำระให้แก่ผู้รับประกันภัยลงตามส่วนของจำนวนเงินที่เอาประกันภัยที่เปลี่ยนแปลงได้ด้วย 4 เรียกให้ผู้รับประกันภัยหาประกัน ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 876 บัญญัติว่า ถ้าผู้รับประกันภัยต้องคำพิพากษาให้เป็นคนล้มละลาย ผู้เอาประกันภัยจะเรียกให้หาประกันอันสมควรให้แก่ตนก็ได้ หรือจะบอกเลิกสัญญาเสียก็ได้ ถ้าผู้เอาประกันภัยต้องคำพิพากษาให้เป็นคนล้มละลาย ท่านให้ใช้วิธีเดียวกันนี้บังคับตามควรแก่เรื่อง แต่กระนั้นก็ดี ถ้าเบี้ยประกันภัยได้ส่งแล้วเต็มจำนวนเพื่ออายุประกันภัยเป็นระยะเวลามากน้อยเท่าใดไซร้ ท่านห้ามมิให้ผู้รับประกันภัยบอกเลิกสัญญาก่อนระยะเวลานั้นสิ้นสุดลง ถ้าผู้รับประกันภัยเป็นบุคคลล้มละลาย ผู้รับประกันภัยไม่มีสิทธิบอกเลิกสัญญาประกันภัย แต่ผู้เอาประกันภัยมีสิทธิบอกเลิกสัญญาประกันภัยได้ แต่ถ้าผู้เอาประกันภัยส่งเบี้ยประกันภัยแล้วเต็มจำนวน ผู้รับประกันภัยไม่มีสิทธิบอกเลิกสัญญาประกันภัยจนกว่าจะครบกำหนดอายุตามสัญญาประกันภัย 5. เรียกให้ใช้ค่าสินไหมทดแทน สิทธิอันสำคัญที่สุดของผู้เอาประกันภัยในการที่เข้าทำสัญญาประกันภัยกับผู้รับประกันภัยก็คือการได้รับค่าสินไหมทดแทนจากผู้รับประกันภัยเมื่อมีวินาศภัยเกิดขึ้นตามที่ตกลงกันไว้ในสัญญา ดังนั้นเมื่อมีวินาศภัยเกิดขึ้นตามสัญญาแล้ว หากไม่มีกรณีที่ผู้รับประกันภัยจะไม่ต้องรับผิดผู้รับประกันภัยก็มีหน้าที่ที่จะต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้เอาประกันภัย เพื่อจำนวนวินาศภัยอันแท้จริง หรือเพื่อความบุบสลายอันเกิดแก่ทรัพย์สินนั้น หรือเพื่อค่าใช้จ่ายอันสมควรซึ่งได้เสียไปเพื่อรักษาทรัพย์สินนั้นไว้มิให้วินาศภัยดังที่มาตรา 877 กล่าวไว้